สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิระศักดิ์ชัดทุกลีกกับผมตั้มจิระศักดิ์ค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน คืนนี้ยังมีลีกใหญ่ในยุโรปเตะกันอยู่บ้าง ผมคัดมาให้เหมือนเดิม สาม คู่ครับสำหรับค่ำคืนนี้ คู่แรกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับมือทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน คู่ที่ สอง ศึกกลางตารางของกัลโช่เซเรียอาซัสซูโรเปิดบ้านเจอกับปิซ่าที่เกมเยือนยังไม่ชนะใคร และปิดท้ายด้วยลาลีกาสเปน นกแก้วเอสปันยอลต้องรับมือกับเซบียาที่สถิติฟ้องว่าแพ้ทางกันสุดๆ ส่วนรายงานผลบอลและทัศนะคู่อื่นๆสำหรับนักลงทุนทุกท่าน ผมขออัปเดตข้อมูลราคาทั้งหมดก่อนเตะ แล้วส่งให้ที่บ้านเขียว เจอกันที่ แอท ที เจ ตองเจ็ด มีแอดด้วยนะครับ เข้ามาทักทายแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้เลยครับ คู่แรกเรามาเริ่มกันที่เกม Monday Night เวลาตีสามตรง แมนยูไนเต็ดอันดับ เจ็ด เปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันอันดับ สิบสาม คู่นี้ราคาเปิดมาให้แมนยูไนเต็ดมีกำแพง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ราคาน้ำไหลลงเล็กน้อย ราคาพลูจ่ายเจ้าบ้านที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า จ่ายทีมเยือนที่ สี่จุดแปด ตลาดเริ่มมั่นใจในเจ้าบ้านมากขึ้น ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ตลาดมองว่ามีโอกาสยิงกันถึง สาม ลูกครับ มาดูฟอร์มกันครับ แมนยูไนเต็ดฟอร์มในบ้านแข็งแกร่งครับ ห้า นัดในบ้านชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ในลีกยังไม่แพ้ใครในบ้าน สิบ นัดหลังสุดยิงเฉลี่ย สองจุดศูนย์ ลูกต่อนัด เกมรุกในบ้านถือว่าดุดัน ด้านนักลงทุนก็ยังแกว่งๆ ทำผลประกอบการดีได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่สกอร์รวมสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเอเวอร์ตันฟอร์มเยือนยังไม่ดี ห้า นัดเยือนชนะแค่เกมเดียวแพ้ถึง สาม สิบ นัดหลังสุดยิงได้แค่ สิบ ลูก เกมรุกฝืดกว่าเจ้าบ้านเท่าตัวครับ ด้านนักลงทุนทำผลประกอบการดีกลางๆที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่สกอร์รวมสูงมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ออกสกอร์ต่ำ สถิติการได้เจอกัน สิบ นัดหลังแมนยูไนเต็ดชนะ หก เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง แมนยูไนเต็ดไม่แพ้เอเวอร์ตันมา แปด นัดติดต่อกันแล้ว และสกอร์รวมเมื่อเจอกันค่อนข้างไปทางสูงเจ้าบ้านดูดีกว่าชัดเจน ด้านความพร้อมของทีมแมนยูไนเต็ดมีปัญหาตัวเจ็บเยอะต้องรอเช็คฟิต คาเซมิโร่ แม็กไกวร์และไมนู รวมถึงลิซันโดร มาร์ติเนส แต่แนวรุกอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดส และแรชฟอร์ดยังอยู่ครบ ส่วนเอเวอร์ตันขาดกองหลังตัวเก่ง จาร์เรด แบรนเวดที่เจ็บยาว การขาดแบรนเวดไปทำให้เกมรับมีปัญหาแน่นอนครับ แผนการเล่นที่คาดแมนยูไนเต็ดจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง จะใช้วิงแบ็กเติมเกม มีบรูโน่ แฟร์นันเดสคอยปั้นเกม หน้าเป้าใช้เอ็มบิวโม ส่วนเอเวอร์ตันคาดว่าจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เน้นรับแล้วโต้กลับ ฝากความหวังไว้ที่อิลิมันเอ็นดีไอและดิวส์บิรีฮอลล์แต่การขาดแบรนด์เวดจะทำให้เกมรับต้านทานยากขึ้น ส่วนตัวผมมองว่าแมนยูไนเต็ดเหนือกว่าครับ ฟอร์มในบ้านดีชนะ สี่ จาก ห้า นัด เกมรุกยิงเฉลี่ย สองจุดศูนย์ ต่อเกม แถมสถิติการเจอกันก็ไม่แพ้มา แปด นัดติด เจอกับเอเวอร์ตันที่เกมเยือนแย่และขาดกองหลังตัวหลัก กำแพงเปิดมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า น่ารุ้นครับ ผมมองว่าแมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านชนะได้ มาต่อกันที่กัลโช่เซเรียอาเวลาตี สองสี่สิบห้า ครับซัสซูโอโลอันดับ แปด เปิดบ้านเจอปีซ่าอันดับ สิบหก ราคาเปิดมาซัสซูโอโลมีกำแพง ศูนย์จุดห้า แต่ล่าสุดขยับลงมาเหลือ ศูนย์จุดสองห้า ราคาพูลก็จ่ายพอๆกันเอนไปทางเจ้าบ้านนิดหน่อย ตลาดเริ่มลังเลครับ เพราะปีซ่าเหนียวแน่นกว่าที่คิด ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดสองห้า เอนไปทางต่ำนิดหน่อย ตลาดมองว่ายิงกันน้อยครับ มุมมองนักลงทุนน่าจะชอบทั้งสองทีม เพราะก็ทำได้ดีพอๆกันทั้งคู่ซัสซูโอโลทำผลประกอบการดีให้นักลงทุนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สกอร์รวมสูงต่ำที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้านปีซ่าต่างกันนิดหน่อยทำผลประกอบการดีให้นักลงทุนที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูฟอร์มการเล่นของแต่ละทีมครับซัสซูโอโล สิบ นัดหลังชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เกมรุกยิงเฉลี่ย สองจุดหนึ่ง ลูกต่อนัด เกมเยือนในลีก ห้า นัดชนะแค่ สอง แพ้ไปถึง สาม นัด แต่ปีซ่าทีมเยือน สิบ นัดหลังชนะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เสมอถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นทีมจอมเสมอครับ และเกมเยือนในลีกก็ยังไม่ชนะใคร เสมอ สาม แพ้ สอง ดูละ ค่อนข้างแพ้ยากหนักไปทางเสมอ คู่นี้จุดตัดสินอยู่ที่ความคมครับซัสซูโอโลยิงเฉลี่ย หนึ่งจุดสอง ลูกต่อนัด แต่ปีซ่ายิงได้แค่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อนัด เกมรุกเจ้าบ้านดีกว่าเกือบเท่าตัวครับ สถิติการเจอกัน หก นัดหลัง สูสีครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง แต่เกมล่าสุดซัสซูโอโลเปิดบ้านชนะมา หนึ่งต่อศูนย์ ทั้งสองทีมต้องรอเช็คฟิตตัวหลักหลายคนซัสซูโอโลต้องรอเช็คโวปาโต ส่วนปีซ่าต้องรอเช็คกวาดราโด แต่ตัวหลักยังอยู่ครบครับ แผนการเล่นที่คาดซัสซูโอโลคาดว่าจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม เน้นเกมรุกริมเส้น ใช้ความเร็วของลอริยองเต้และหน้าเป้าปินามอนติ ส่วนปิซ่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง มาอุดเต็มที่ครับ เน้นรับลึกและหวังพึ่งเอนโซล่าในแดนหน้า นาต้ามองว่าคู่นี้น่าจะอึดอัดแน่นอนครับ ปีซ่ามาเพื่ออุด แต่ซัสซูโอโลในบ้านเกมรุกยังดูมีมิติกว่า กำแพงขยับลงมาเหลือปอปลา ถือว่าเข้าทางเจ้าบ้าน เพราะขอแค่ชนะลูกเดียวก็เฮกันเต็มๆ ผมมองว่าจากสถิติแล้วซัสซูโอโลจะเบียดชนะไปได้แบบหวุดหวิดครับ ปิดท้ายกันที่ลาลีกาสเปนเวลาตีสามตรงครับ เอสปันยอลอันดับ หก เปิดบ้านเจอเซบียาอันดับ เก้า คู่นี้ตลาดเปิดมาให้เจ้าบ้านเอสปันยอลมีกำแพงที่ ศูนย์จุดสองห้า หรือปอปลา ราคาพลูไม่ต้องพูดถึงเลยครับ จ่ายพอๆกัน ตลาดมองว่าคู่นี้สูสีครับ ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดสองห้า ตลาดมองว่ายิงกันน้อย มาดูฟอร์มการเล่นล่าสุด เอสปันยอลฟอร์มตกครับ หก นัดหลังสุดชนะแค่ สอง เกม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม แต่ฟอร์มในบ้านยังดูดีครับ เจ็ด นัดชนะไป สี่ ด้านนักลงทุนทำผลประกอบการดีไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้ามมาฝั่งเซบียานอกบ้านก็ยังดูทรงๆครับ หก นัดเยือนชนะไป สาม แพ้ สาม เกมรุกเซบียายิงเฉลี่ย หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อนัด มีผลสกอร์รวมสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สถิติการเจอกันนี่คือทีเด็ดของคู่นี้ครับ สถิติการเจอกัน สิบ นัดหลัง เอสปันยอลไม่เคยชนะเซบียาเลย เสมอ สาม แพ้ไป เจ็ด และลึกไปกว่านั้นเซบียาไม่แพ้เอสปันยอลมา สิบสอง นัดติดต่อกันแล้ว นี่คือบอลแพ้ทางของแท้ครับ ความพร้อมของทีม เอสปันยอลขาดกองหน้าตัวเก่ง ปัวโด แต่ยังมีกิเก้กาเซีย ส่วนเซบียาขาดคาโมนาที่ติดโทษแบน และต้องเช็คฟิตอาซาปลิกเวตากับมาร์เกาแต่แนวรุกคนอื่นพร้อมลงสนาม แผนการเล่นที่คาด เอสเปนยอลคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เน้นเกมรับแล้วโต้กลับ ส่วนเซบียาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เน้นเกมรุกริมเส้นเต็มตัว ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของปีกและกองหน้า นาต้ามองว่าคู่นี้สถิติไม่โกหกครับ เอสปันยอลแพ้ทางเซบียาสุดๆ ไม่ชนะมา สิบสอง นัด แถมฟอร์มปัจจุบันก็เริ่ม drop ลง ต้องมาเจอกับเซบียาที่เกมรุกดีกว่าและเก่งนอกบ้าน ราคาต่อปลาถือว่าวัดใจ แต่ผมเชื่อในสถิติครับ เซบียาจะบุกมาย้ำแค้นได้อีกครั้ง นี่คือบทวิเคราะห์ทั้งหมดจากข้อมูลที่เรามีครับ และทรรศนะเพิ่มเติมสำหรับนักลงทุนทุกท่าน ผมขออัปเดตข้อมูลราคาทั้งหมดก่อนเตะ แล้วส่งให้ที่บ้านเขียว เจอกันที่ แอท ที เจ ตองเจ็ด มีแอดด้วยนะครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกที่อิงจากข้อมูลและสถิติแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไป วันนี้ผมลาไปก่อน ดูบอลให้สนุกครับ สวัสดีครับ